สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ วันนี้ผมนำ ภาพของแหวนนะครับ หลวงพ่อผู้มีพุทธคมศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่า ผมพามาพบกับ คนดังใจดีครับ ก็คืออาจารย์หนุ่มคนดังลำปางครับ ที่มีแต่ให้มีอะไรก็จะมาให้ชมกันเสมอนะครับ มีอะไรที่อาจารย์เขาแบ่งได้โดยเฉพาะความรู้นะครับ ความรู้เรื่องของ พระนะครับ เรื่องของพุทธาคมต่างๆนะครับ เรื่องของปาฏิหาริย์เมตตาศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ก็ อาจารย์เขาเป็นอาจารย์ประจำรายการเลยครับ ใจดีมากๆ ใครมาหาเนี่ยอาจารย์ มอบความเป็นสิริมงคลให้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระ อุ้ยเยอะแยะครับ เยอะแยะนะครับ ใครมาหาต้องมีรอยยิ้มกลับไปนะครับ ก็ไปติดตามชมกันได้ครับว่าอาจารย์หนุ่มคนดังลำปาง มีความเป็นสิริมงคล หรือว่าพระเครื่องหรือว่าเครื่องรางของขลังอะไรมาให้ชมกัน ติดตามไปชมได้ครับผม
สวัสดีครับ
อ่า
ยินดี ที่ได้รู้จักเพื่อนๆ น้องๆที่มาสอบถามเรื่องพระเครื่อง
ขอความรู้ให้เพื่อนๆสมาชิกนิดหนึ่ง
ก็ดูนะเพราะว่าแคล้วคลาดปลอดภัยดีอ่ะนึกอะไรก็ได้อ่ะ
สมใจนึกว่างั้น
สมใจนึกพูดง่ายใช่
สมความปรารถนาอ่า
ก็เห็นไหมผมมี หลวงปู่ดู
เออ ใช่
ปิดตาหลวงปู่ดูได้ในแหวนหลวงปู่ดูอีก
เออ นี่นี่นี่พูดถึงเมื่อวานย้อนไปเมื่อวานนิดนึงกล้องใช้ไม่ได้นะ
เช่น ถ้าน้องๆสนใจ อยากโทรถามผมได้ผมจะให้เบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม หก ศูนย์ สาม แปด เก้า สอง สอง ถ้าผมตอบได้ผมก็ตอบตรงๆตรงๆเลย
เป๊ะเลยนะ
ครับผม
ไอ้กี้ไม่ได้บอกหวยนะ
ไม่ได้บอกหวย
อันนี้เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับผม ยังไงยังไงอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวใครไปเล่นสองสอง
ติดตามผมได้นะมันก็ไม่แน่นะพี่
<laughs> อ่า
อ่า
เออ ว่าใครมาเจอเราเราก็ให้
ส่วนมากอ่ะ
เรา เราเจอใครเขาชอบก็ให้อีกนะเอ
ส่วนมากอ่ะ
อ
ผมใจอ่อน
ลุกลุงลุงปู่หมุนเมื่อวันก่อนเนี่ยล็อกเก็ตเนี่ยยังให้เลยเออ
เนี่ย ให้ คนเก็บขยะเนี่ย
เหรอ
ไอ้รถขยะมาเอาเนี่ย
เหรอ อยากได้
บอกอยากได้
โอ
ผมก็อ่ะปลดไป
้ อะถ้าคนจะโทรมา หรือว่าคนจะติดต่อมาทุกวันนี้มีคนเชิญอาจารย์หนุ่มไปที่บ้านนี่เยอะอยู่แล้ว แต่เราไม่มีคิวจะไปว่างั้นเถอะเพราะว่าเราก็ต้องทำงาน
อ่ามีมี ไม่มีคิว ฟัง รับเต็มที่
<laughs> ผมเกรงใจทุกท่านนะครับว่าท่านจะต้องได้ได้อะไรกลับไปอ่ะนะ
อ่า อ่าอย่างคุณแผนหลวงพ่อทวีศักดิ์
อ่า
สามเสียงกลับใจผมก็มี
อ่า ให้เรียบร้อยเลย
มีฮะ
มีนะมีให้ชมด้วยคนที่มาหามานั่งรอ
เหลือองค์เดียว
ก็ให้เขาไปเลยนะเขาไม่ได้เช่านะเออ
ใช่ ใช่ครับ ผมก็
มันจะมีสักกี่คนนี่นี่นี่เพื่ออาจารย์หนุ่มเป็นพยานได้ว่าคนดังเนี่ย ใช่ไหม